เรารออะไรนะ
ก็ให้ก็บอกว่าโอเค
อ๋อโอเค
อ่า
พี่คิมขยับ
พี่กบพี่คิมขามา
ขา
เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับมิสแกรนด์ภูเก็ตค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เป็นไงครับ PD ครับ
ก็เป็นกี่วันนะ2 2 3 4 5 6 7
2 ถึง 5 6 7 6 วัน
6 วันเป็น6วันที่ม่วนจอยมากต้องถามสื่อมวลชนว่าม่วนจอยไหมครับ
มันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับปีนี้ที่มันผู้เข้าประกวดเนาะมันค่อนข้างน้อยกว่าทุกๆปีมันเหมือนทุกอย่างมันก็จะแบบว่าจบไวในแต่ละวันเลย
ก็ต้องบอกว่าเนื่องจากภูเก็ตเป็น host city หลายหลายอีเวนต์นะครับแล้วก็ ด้วยความที่สิ้นปีแล้ว เราเพิ่งได้สรุปงานมิสแกรนด์ภูเก็ตกันอันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับเราก็เลยทำไงให้การจัดงานในเวลาสั้นแล้วเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเราก็เลยคิดว่าคอนเซ็ปต์นางงาม6คนแต่เป็น6คนที่เคยมีมงกุฎมาก่อนนะครับเป็น Crown Fighter ผมรู้สึกว่าคอนเซ็ปต์นี้มันน่าจะตอบโจทย์กับระยะเวลาที่สั้น
อืม
นะครับประมาณนี้
มันเลือกยากไหมคะสำหรับแบบคนน้อยแต่เน้นคุณภาพ
อืม
ก็เลือกไม่ยากครับสุดท้ายคนที่โดดเด่นที่สุดคนที่กลมกล่อมที่สุดก็จะได้มงไป
อืม
ครับก็คอยดูคืนนี้แล้วกันผลยังไม่นิ่งนะครับผมบอกก่อน
จริงๆธงในใจเราอยากได้คนแบบไหน
คนที่พร้อมใช้คนที่กลมกล่อมคนที่มี 4B ที่ครบทุกอย่างครับ
เห็นลอยๆมายังครับ6 คนนี้
เห็นอยู่3คน
อ่
เฮ้ย
ถึ งบอกว่าวันนี้ผลก็ยังไม่ได้ปิดซองนะบอกเลยยังไม่ได้ปิดซองต้องขอดูเมื่อกี้ดู
า
talent ไปแล้วอันนี้พูดใน ประธานกิตติมศักดิ์นะฮะไม่ใช่ PD นะครับจะบอกว่าคือจริงๆอ่ะน้องๆน่ารักมากทั้ง6ท่านแล้วก็อยู่กับน้องเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเขามาด้วยใจเขามาด้วย Crown Fighter จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกับการที่เราจะจับมงให้น้อง1คนเนี่ย เราก็ให้เกียรติน้องเขาด้วย ถึงบอกว่าขณะตอนเนี้ยณปัจจุบันนี้ก่อนเริ่มงานยังไม่ปิดซอง
อืม
เพราะว่าอยากดูทั้ง3คนบอกเลยว่า3คนที่สลับกันไปสลับกันมาอยู่ตอนนี้นะครับก็สุดท้ายก็จะให้พี่กบแล้วก็เราผู้ใหญ่กรรมการให้ดูด้วยว่าเอ๊ะระหว่างนี้เพราะจริงๆกรรมการทั้งสองท่านอีก2ท่านที่เป็นเรื่องของ business เนี่ยเขาก็เอาสินค้ามาให้น้องช่วยไลฟ์นะฮะแล้วก็เราก็ได้เห็นน้องแต่ละคนว่ามีสเกลในการขายยังไงทักษะยังไงนะครับอันนั้นก็มีผลด้วยเพราะว่าอย่าลืมว่า B Business มันต้องมีประกอบ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อกี้พี่คิมนั่งคุยกับบอสตอนที่ดู talent นะครับก็ถามบอสแต่ละคนเลยแต่ละท่านแต่ละท่าน6ท่านเนี่ยมีอะไรที่ควรจะปรับปรุงอะไรบ้าง
อืม
บอสก็แนะนำน่ารักมากคนนี้อย่างนั้นคนนี้อย่างนี้คนนี้อย่างนี้อยู่ที่เราจะใส่ยังไงให้เขาหรือใครที่เราออกกำลังเราน้อยที่สุดอะไรอย่างนี้มันก็เป็นผลนะครับครับผมครับ
จากผลการตัดสินวันนี้จะเป็นมงทองต่อไหมคะ 3 ปีแบบว่าติดไปเลย
ส่งอย่างนี้ดีกว่าเราส่งดีที่สุด
ใช
อ่า
มง่ทองไหมผมไม่คาดหวังผมไม่ได้คาดหวังว่าต้องได้มงทองแต่ว่าเราส่งดีที่สุด
อืม
นะครับถ้าได้ก็ดีครับ
อ่า
เป็น <laughs> กำลังใจให้ทำดีต่อไป
ก็เราแค่มองว่าเมื่อเราหยิบน้องขึ้นมาหนึ่งท่านในนามของภูเก็ตเนี่ยนะครับเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็ทำสุดความสามารถไม่แพ้กับทำให้กชเบลนะครับไม่ว่าทั้งเรื่อง business ไม่ว่าทั้งเรื่องโซเชียลต่างๆเนี่ย นะครับเราก็พยายาม support น้องอาจจะต้องตั้งทีมขึ้นมา 1 2 3 4 เราก็จะมองน้องว่าน้องขาดอะไรไป
อืม
รูรั่วน้องตรงไหนเราก็จะอุดตรงนั้นให้
อืม
นะครับ
ผลงานของPD คนใหม่เป็นยังไงบ้าง
ก็เท่าที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคนะครับก็คิดว่าปีนี้ยังอยู่ช่วยนะเดี๋ยวปีหน้าพอเขาจัดเดี๋ยวจะบินไปเที่ยวต่างประเทศ
โอ้ยไม่ได้สิครับทิ้งกันไม่ได้
คาดหวัง PD คนใหม่ให้เอามงสี่มาให้ภูเก็ต
อันนี้ก็คือเป็นการบ้านเขาเป็นโจทย์ของเขาแต่จริงๆวันนี้เราก็ถึงบอกว่าตอนที่เขาเอา concept มาคุยกับเราเนี่ยเราก็มีความเห็นด้วยทั้งพี่ปอนทั้งพี่กบก็บอกว่าพี่คิมรุ่งเวลามันน้อยมากเราขอเป็นแบบนี้คือพี่เองเนี่ยปกติจะชอบผู้เข้าประกวดเยอะ
<laughs> ใช่
15 ถึง 20 อันเนี้ยเราจะชอบมากเพราะว่าเราเป็นกิจกรรมที่เราชอบสนุกแต่พอเราถอยออกมาแล้วก็ให้เขาเต็มที่กับพี่ปอนเราก็มองว่าเอ้ยเขาก็เสนอเหตุผลที่ดีนะ
อืม
ว่าโอเคด้วย1เวลามันน้อย2การทำงานมันมีเวลาน้อยมากแล้วก็ตอนก่อนที่เราทำเนี่ยคือยังต้องส่งนางงามวันที่15 มกราคม
ใช่
ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวบีบเราตามแผนแรกนะฮะตอนที่ก่อนที่บอสจะขยายขึ้นมาเนี่ยเราก็เลยมีบอกน้องว่างั้นเอาตามนี้เอาตามนี้แต่ขอเป็นหัวหัวนะเพราะเราจะต้องให้น้องเนี่ย
ตามแผนแรกเป็นสิ่งที่ต้องมี
มีสเกลมากขึ้นไม่งั้นเนี่ยเราคนน้อยแล้วสเกลไม่มีก็ไม่ได้ก็ขอเลือกหน่อยก็มีน้องที่ส่งมาก็หลายท่านอยู่นะครับที่เป็นมงของ
อ่า
1 2 3 4หลายจังหวัดเลยเราก็มาสะกิดสะกิดดูว่าอ่ะคนนี้คนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้แค่นั้นเอง
ก็คือเรายืนยันว่าจริงๆแล้วเราตั้งใจที่จะให้มีแค่6คนไม่ได้เกี่ยวกับว่ากระแสมีคนมาสมัครน้อย
ไม่
ตอนแรก10 คนอะไรด้วยซ้ำไปครับ
10 12 14ก็มีแล้วก็พอเราขอแบบนู้นแบบนี้พอดีน้องบางคนก็ยังติดสัญญายังเอาสัญญาออกไม่ได้อย่างของน้องตั้งโอเนี่ยเขาก็ไปเซ็นขอฉีกสัญญานะฮะที่มาเนี่ย
อ่า
ทีนี้เราก็เข้าใจว่าน้องแต่ละคนพอได้มงมามีของตัวเองเนี่ยเขาก็มีสัญญาของเขา
อืม
อันดับที่จะหาเราเขาต้องไปเคลียร์สัญญาเขาก่อนแล้วเขาถึงมาได้ไม่งั้นมันก็จะมีปัญหากับนางงามบางท่านที่อยากมาแต่เขายังยกเลิกสัญญาไม่ได้
อืม
นะฮะอะไรเงี้ยครับ
มันเลยทำให้ปีนี้เหมือนมันค่อนข้างแตกต่างจากปีคนชนะที่ผ่านมาทั้งหลินเองทั้ง
ใช่ใช่ครับ
เอง
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับด้วยอย่างที่ PD เขาบอกนั่นแหละว่าด้วยเวลาด้วยการทำงานแล้วด้วยอะไรที่เราจะใส่ให้น้องเนี่ยเรากลัวว่ามันจะสั้นเกินเพราะถ้าไม่ขยายเนี่ยจาก15 มกราเนี่ยเรามีเวลาไม่ถึงเดือนนะครับที่จะทำอะไรให้น้องอีกเยอะเลยถ้าเราคิดว่าเราอยากจะได้น้องหนึ่งคนเนี่ยเพราะว่าในการที่เราได้น้องมาแล้วเนี่ย เราต้องมานั่งวางแผนกันอย่างที่บอกครับว่าคือหนึ่งเนี่ยน้องขาดอะไรเราต้องเติมอะไรแล้วทันไหมกับเวลา อะไรเงี้ยครับ
พี่กบค่ะ feedback เป็นไงบ้างคะสปอนเซอร์ต่างๆที่เข้ามา
สปอนเซอร์ ส่วนใหญ่สปอนเซอร์เดิมสปอนเซอร์เดิมก็ ก็น่ารักครับแต่ว่าบางเรารบกวนสปอนเซอร์เดิม4รอบต่อปี
<laughs> ปีนี้ 4 รอบ
ก็เลยสปอนเซอร์น้อยลงครับต้องยอมรับความจริงว่าน้อยลงแต่ว่าผมมี
ต้องยอมรับ ก
ก็ได้สปอ็นเซอร์เจ้าใหม่ๆมาบ้างเหมือนกันครับก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า
มี ก็
เราก็ไว้รบกวนปีหน้าต่อก็เข้าใจกันสถานการณ์เศรษฐกิจต่างๆผมก็เคารพสปอนเซอร์ครับ
ใช่เข้าใจแต่จะบอกว่าก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์เดิมๆนะครับคือด้วยการยกหูปั๊บเนี่ยเขาก็บอกอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอเพราะมัน4 รอบนะฮะปีนี้4 รอบเลยที่ขอเดี๋ยวขอเยอะสุดก็คือตอนที่เราเป็นเจ้าภาพ
ใช่อีกแล้วเหรอครับอะไรเงี้ย
MUT อันนั้นขอเยอะขอเยอะเพราะฉะนั้นนี่พอรอบนี้เราก็เลยบอกเขาเลยว่าน้อยๆก็ได้ครับรับได้น้อยๆก็น้อยๆก็ได้ก็แต่น้อยก็คือต้องแสน up นะฮะอะไรเงี้ยต้องเป็นอย่างนั้นแต่ว่าทุกคนก็ยินดีช่วยครับผม
ครับ
คิดกับ feedback
มีแฟนนางงามถามว่า ทีมภูเก็ตรู้ว่ามี All Star หรือเปล่าถึงกลายเป็น All Star
ไม่ทราบเลยครับ
ไม่ทราบก่อนครับ
เอาจริงเราก็ คิดเริ่มคิดมาก่อนแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าใครก่อนใครหลังอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราด้วยความที่ระยะเวลากรอบระยะเวลามันสั้นเราก็เลยคิดว่าก็ทำเป็น All Star เลยแล้วกัน
ใช่ใช่
ครับ
อันนี้เราคุยกันตอนนี้อย่างพี่บอกอะครับว่าพอเราได้พอจบ MU ปั๊บเนี่ยเราถึงจะต้องทำไงคือพอ MU เราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราก็ต้องดูแลแขกนู่นนี่นั่นนะครับ
กับ feedback ที่คนชมเวทีเราจัดงานแบบว่า ใหญ่กว่าเวทีระดับประเทศอีก
โอ้
รู้สึกยังไงคะ
ก็ดีใจครับแต่ว่าปีนี้สเกลเล็กลงนิดนึงนะครับตามงบสปอนเซอร์แต่ผมก็ แต่ก็ความอลังการความเต็มที่เหมือนเดิมครับ
ยังเต็มที่นะฮะ ยังเต็มที่เหมือนเดิมครับผม
ครับผม
ขออนุญาตย้อนถามตอนเป็นเจ้าภาพสำหรับการจัด MU ที่ผ่านมา มันมีดราม่าเกิดขึ้นเยอะมาก อันนี้ขอถามพี่กบที่มันมี feedback ไปถึงพี่ทั้งสองคนกับสปอนเซอร์ยังไงบ้าง
จริงๆจะบอกว่าพี่คิมบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าสปอนเซอร์ภูเก็ตอ่ะน่ารักมากนะครับน่ารักมากๆซึ่งจริงๆอ่ะบางตัวเนี่ยเขาเซ็นสัญญาว่าใครจะต้องมาถ่ายรูปหลังได้รับมงแล้ว1 2 3 4มันอยู่ในสัญญาจริงๆแต่พอมันมีปัญหาปั๊บเราก็ต้องคุยยกหูคุยว่าอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมครับอย่างนี้ได้ไหมครับ ทุกคนใช่ไหมว่าทุกคนสปอนเซอร์ในภูเก็ตตอบคำเดียวเลยว่าโอเค
โอเค
โอเคค่ะโอเคครับได้หมดพี่เอามาเลยใครก็ได้เอามาเลยเราโอเค คือเราก็ดีใจอ่ะเพราะจริงๆพี่จะบอกหนูๆเลยนะว่า งบที่เขาลงเนี่ยอย่างโรงแรมโคล่าเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าโอ้โหมหาศาลนะครับห้องอ่ะจะเป็นร้อยห้องอ่ะแล้วอยู่หลายวันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตบมือให้เขาว่าจริงๆแล้วเขาจะต้องได้คนที่หนึ่งที่มาต้องมาถ่ายรูปด้วยแต่พอมีปัญหาปั๊บเขาก็ยินยอมที่จะให้เอมม่ามาก็ไม่มีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถือว่าพี่กบพี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีกับการ
ด้วยดีครับด้วยดีแต่
ใช่สปอนเซอร์ท้องถิ่นเราน่ารักมากครับ
น่ารักมากพี่บอกว่าต้องขอบคุณสปอนเซอร์ภูเก็ตทุกท่านสำหรับ MU นะฮะ Miss Universe ซึ่งจริงนะเขาก็คาดหวังนะเขาคาดหวังสูงเพราะว่า MU ไงพอเกิดปัญหาขึ้นมา1 2 3 4เนี่ยเอาง่ายๆอย่างวันสุดท้ายเนี่ยนางงามที่ไม่ไปเนี่ย40กว่าท่านนะอันนั้นก็เรื่องใหญ่นะเพราะว่าต่อปกติเนี่ยเขาต้องลงทุน อาหารวันนั้นเป็นรอบพิเศษ
เขา วันนั้นเขาปิดให้เราเลยนะ
ใช่เขาปิดให้เราโดยตรงพี่ก็ไปแบบโอ๊ยเราก็แอบเสียใจนิดนึงแต่ว่าก็เข้าไปคุยกับเขาเขาบอกไม่เป็นไรพี่คิมผมก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจเราก็แบบดีใจที่สปอนเข้าใจเราเพราะอย่าลืมว่าเราก็ยังอยู่ภูเก็ตเราก็ยังต้องคุยกับสปอนเซอร์ถ้าปีหน้าพี่คิมมีงานใหญ่ๆที่เป็นระดับอินเตอร์เนี่ยเราก็ต้องคุยกับเขาเพราะของเขาก็คือเป็นระดับอินเตอร์เหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
นะครับ
เข็ดไหม
ถามว่าเข็ดปวดเมื่อยไหมฮะ
เข็ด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 ต้องถามว่าเข็ดเรื่องอะไร
เข็ดไหมคะกับการเป็นเจ้าภาพของ MU ใหญ่
ไม่ได้เข็ดครับเพราะว่าสิ่งที่ได้กลับมาคือเราได้โปรโมทจังหวัด
ใช่
อ่า
อันนั้นคือสิ่งที่เราภูมิใจมากกว่า
ใช่ใช่ใช่
ปีหน้าไม่แน่อาจจะมีอีเวนต์อีกนะครับอาจจะเป็นเจ้าภาพอะไรบางอย่างอีกนะครับ
เอาสิ ขอติดต่อพี่เต้ยไว้ก่อนนะพี่เต้ย
เข็ดไหมเข็ดเข็ดเข็ดหรือยังครับเข็ดไหม
ฮะ ผมไม่ค่อยเข็ดผมเมื่อยนิดนิด
และกับความรู้สึกในเรื่องของการแบบว่าประกวด MU เพราะในฐานะที่พี่กบเองก็คือส่งนางงามมาตลอดมันเป็นยังไงบ้างคะ feeling สำหรับปีนี้มันแบบในหลาย ๆ เรื่องเลย
เอากับผมก่อนนะเอากับประธานกิตติมศักดิ์ก่อนนะไม่ใช่ PD นะ เอาแค่ว่า เอาตรงๆว่าเสียความรู้สึก
อ่า
จากใจเลยนะเพราะเป็นคนที่ชอบดู Miss Universe มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ปีนี้โอ้โหแบบตอนแรกภูมิใจหัวใจพองโตมากบอกไม่ต้องสนุกแน่ต้องนู่นแน่ต้องนั่นแน่แบบ proud to present เลย แต่พอเกิดขึ้นจริงๆปั๊บเนี่ยเรา drop ตัวเราเองไงนะพี่คิมบอกว่า drop ตัวเองเลยแต่ละวันเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า จากที่อยากจะไป มีความรู้สึกว่า relax โอเคพอเหอะมึงอย่ามากกว่านี้เลยคือจริงๆอ่ะใจเราอ่ะพอเราทำงานใหญ่ๆเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเรายิ่งใส่เราอยาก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 เติมแต่พอจริงเข้าปั๊บเนี่ย พอมันเกิดอย่างเงี้ยพี่คิมก็จะแบบ back เลยนะเราจะบอกตัวเองว่าพอพอจริงๆอันนี้เรื่องจริง
อืมแล้วสำหรับ
อ่ะ
ของผมคือพื้นฐานของการทำอะไรดีๆอ่ะมันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน พอเรารู้ว่าโปรเจกต์ Miss Universe มาเรารู้สึกว่าเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่มากระดับโลกเรารู้สึกว่าเราอยากทำให้เต็มที่เรารู้สึกเราอยากให้เกียรติเขามากๆสปอนเซอร์เราตื่นเต้นลงทุนมากแต่สุดท้ายสิ่งที่ได้รับ นางงามหลายๆท่านดีนะครับแต่ว่าเรารู้สึกว่า เขาไม่ได้เต็มที่กับเราทุกในหลายๆคนเขาไม่ได้เต็มที่กับเรา